นี่ครับช่วงนี้นะครับเป็นเดือนเมษายนนะครับแมลงวันก็จะเยอะนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาทำกับดักแมลงวันจากไม้จิ้มฟันกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำกับดักแมลงวันนะครับ จาก ไม้จิ้มฟันนะครับ เราใช้ไม้จิ้มฟันทั้งหมด สี่อันนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องมีอีกก็คือ ขวดน้ำอัดลมนะครับ ก็จะนำขวดน้ำอัดลมนะครับมาตัดนะครับ ที่ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยก็ออกจะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเปิด ฝาขวดออกเราไม่ใช้นะครับ แล้วก็นำมาสวมใส่กันลักษณะนี้นะครับ เมื่อสวมลงไปนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับแหย่ลงไป นี่ครับ เราจะใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับ เป็นขาตั้ง กับดักของเรา นี่ครับก็ได้มาแล้วนี้ครับ เวลาเราไปดักครับ เราก็จะคว่ำลงลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาเหยื่อล่อ ให้แมลงวันเข้าไปนะครับ เมื่อแมลงวันบินขึ้นนะครับเขาก็จะมาติดนะครับ ออกจากปาก ขวดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาติดอยู่ บริเวณก้นขวดของเรา เราเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำเสร็จก็เอามาดักเลยนะครับ ก็วิธีการดักก็ตามในคลิปเลยนะครับ ครับเราดักไว้ก็มาดูกันนะครับ ก็พอมีแมลงวันเข้าอยู่นะครับ ประมาณเกือบสิบตัวนะครับ ก็ทำไว้ตั้งไว้นะครับ ที่ โต๊ะนั่งเล่นเราหรือโต๊ะ ทานข้าวของเราได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดี